ชาวราศี เมษ สำหรับชาวราศีเมษเรื่องของความรักในช่วงเดือนนี้ ชาวราศีเมษ ไม่ใช่แค่ว่า มีความสุข แต่มันหมายความว่าจะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วมันหมายความว่าชาวราศีเมษ จะมีในเรื่องของ การเดินทางนะ ไม่เราจะต้องเดินทางก็หมายความว่า แฟนของเราหรือว่าคนรักของเรา จะต้องเดินทางมาหาที่รักขาที่รักขา เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษเนี่ยอาจารย์ดูจากไพ่ เบื้องต้นเลยมันหมายความว่าชาวราศีเมษ กับคนที่กำลังคุยกันอยู่ คนคนนี้ต้องบอกว่าเป็นเนื้อคู่ ของชาวราศีเมษเพราะที่ผ่านมาอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรม กว่ามันจะมาถึงเราเนี่ยมันก็ต้องผ่านสมรภูมิ มันต้องผ่านความ เจ็บช้ำน้ำใจมาบ้าง เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้เดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีเมษ มีโอกาสได้ขึ้นเสาลงเรือน จะมีในเรื่องของการสู่ขอ Will you marry me ไอปีเตอร์เนี่ยไอปีเตอร์จะเดินทางมาจากออสเตรเลีย เพื่อมาสู่ขออีกลอย แถวแถวพระโขนง เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักชาวราศีเมษเนี่ยอาจารย์ต้องหมายความว่ามันมีทั้งคนที่อายุน้อยกว่าที่กำลังขึ้นเสา มันมีคนที่อายุมากกว่ากำลังลงเรือนเช่นเดียวกัน เพราะนั้นขอให้ชาวราศีเมษในเดือนนี้ คู่ของเรา การนัดหมายของเรา คำมั่นสัญญาของเรามันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ที่ละขาขอให้ชาวราศีเมษได้มีความสุข นะว่ากันแบบนี้นะสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยต้องบอกว่ามีเลือดนักสู้ สำหรับชาวราศีเมษใครก็แล้วแต่ที่เกิดในราศีนี้แล้วได้กำลังคุยกับเด็กอยู่บางท่านอาจจะรู้สึกแม่ เหมือนกับมีลูกอีกคนหนึ่งเลย ฮะ เพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวเราเจออะไรที่มันเข้ามาในชีวิตที่เขาเรียกว่าเราก็มัน เหมือนมีลูกแง่อีกหนึ่งคนกูสรุปกูอยากได้ผัวกูไม่ได้อยากมีลูก แล้วหนูควรจะทำยังไงดีอาจารย์ เอาเป็นว่าเรื่องของทางกายภาพมันก็อีกแบบหนึ่งส่วนในเรื่องของพฤติกรรมสุดท้ายแล้ว ตัวเราเองนี่แหละจะต้องเป็นคนที่ตัดสินนะว่ากันเช่นนี้เลยเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องคู่เนี่ยมันจะมาแบบสบายๆมีความสุขแบบ ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเยอะสำหรับชาวราศีนี้นะหรือบางท่าน อาจจะกำลังเจอกับคนที่มีลูกติด แต่ถามว่าลูกติดเนี่ยอาจารย์เทพ มันมีปัญหาไหมอาจารย์บอกเลยไม่เกี่ยว มันอยู่ที่หัวใจเอาเป็นว่าชาวราศีนี้ใครที่เจอผัวแล้วไม่รู้จักโตก็ไม่ต้องให้มันแดกนมนะให้มันไปเล่นขี้เล่นเยี่ยวเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีเมษนี่ก็จะดีขึ้นด้วย นะว่ากันแบบนี้สำหรับคนโสดเนี่ยนะใครที่เฝ้าพิศเพ่งเล็งแลอยู่ในช่วงนี้เอาเหอะนะถือว่าเลิศส่วนท่านใดที่ขึ้นเสาลงเรือนแล้ว หรือว่ามีเป็นครอบครัวแล้วก็ระวังเรื่องของปัญหา ปัญหาในครัวเรือนนะสำหรับคนที่แต่งงานแล้ว มันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอะไร บางท่าน ทำธุรกิจร่วมกัน บางท่านต้องย้ายที่อยู่ เปลี่ยนแปลงสถานที่ไปเลย นะบางครั้งบางคราวผัวทำงานที่หนึ่ง เมียทำงานที่หนึ่งอันนี้มันก็เป็นสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุ ที่ทำให้คู่ผัวตัวเมียเนี่ยมันมีในเรื่องของความไม่ไว้วางใจกัน แล้วก็มีหลายๆท่านที่เกิดในราศีนี้ อยู่ต่างประเทศ เราอยู่เมืองไทยผัวอยู่เมืองฝรั่งเศส นานๆกลับมาทีนานๆกลับมาทีเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์บอกเลยว่าเรื่องของ ระยะทางกับเรื่องของ เอ่อความห่างไกลความใกล้ชิดเนี่ยไม่เกี่ยวเลยสุดท้ายเราถ้าเราเป็นคนที่เราตั้งมั่นอยู่แล้วว่าฉันจะเอาไอ้นี่คนเดียว เอากระดออื่นกูไม่สนกูจะเอาของไอ้ปีเตอร์คนเดียวเพราะไอ้ปีเตอร์อร่อยมาก นะเพราะฉะนั้นไอ้ความห่างไกลมันไม่ได้เกี่ยวเลยถ้าเรารู้สึกว่าเรารักเขาจริงยังไงก็รอนอกจากเราเนี่ยแรดเองนะว่ากันเช่นนี้เอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอาจารย์บอกว่ามันจะเป็นไปตามจังหวะ จะโคลน ของชีวิตเพราะฉะนั้น เรื่องของฤดูกาลของชีวิตมันมีทั้งฤดูกาลที่แห้งแล้ง มันมีทั้งความชุ่มฉ่ำในฤดูฝนของชีวิตเรามันทั้งมีความร้อนเผาในช่วงฤดูร้อน นะเพราะฉะนั้นจังหวะของฤดูกาลชีวิตเราถ้ามันถึงจังหวะที่มันโอเค ทุกอย่างมันจะเรียบง่ายไปหมด ต้นมงต้นไม้มันจะขึ้นงอกงามของมันเต็มไปหมดชีวิตเราก็เช่นเดียวกัน แต่ถ้าช่วงใดไปตกอยู่ในจังหวะที่แม่เฮ้ยเอ้ยมันแห้งแล้งชิบหายเลยหำเหมือนไม่ตกเลยชานไม่มีถูไม่ไถหนูเลยอะหนู นี่จานหนูหิวชิบหายเลยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะมาเป็นฤดูกาลเอาเป็นว่าหลายๆท่าน ที่เกิดในราศีนี้มีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องของอะไร ทัศนคติ บางท่านนอนไม่หลับ บางท่านคิดเยอะคิดมากกลายเป็นว่าเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันพังไปหมดเลยว่ะอาจารย์ นะแล้วท่านใดอยากจะดูดวงกับอาจารย์ส่วนตัว ก็ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หก แล้วก็ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด สามารถแอดไลน์ได้เลยนะส่วนเรื่องของรายละเอียดจะอยู่ด้านล่างนี้แล้วท่านใด อาจารย์หนูไม่อยากแก่เลยหนูกลัวแก่ชิบหายเลย ให้ใช้โอเลนะก่อนนอนเนี่ยชโลมเข้าคลึงเข้าตามเบ้าหน้าเบ้าหน้าคลึงคลึงคลึงแล้วก็คิดเห็นหน้าตัวเองเด้งตัวเองสวยกินแล้วก็นอนหลับสบายนะจะมีแปะลิงก์อยู่ด้านหน้านี้เช่นเดียวกันเอาเป็นว่าในเรื่องของการเลือกคู่เนี่ย แนะนำว่า บางท่านก็ได้คู่ที่ไม่เหนื่อย แต่บางคู่ก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยเมื่อไหร่ความสัมพันธ์มันเริ่มเหนื่อยเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเพราะฉะนั้นลองถอยหลังกลับมาหรือไม่ก็ ยกหูโทรศัพท์หาหมอดูนะอาจารย์เทพหนูตัดสินใจไม่ได้เลยระหว่างไอเด่นกับไอดอนเนี่ย ให้โทรหาหมอดู ว่ากันแบบนี้นะเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของความรักเนี่ยมันจะส่งผลในเรื่องของโชคลาภด้วยนะยังไงก็แล้วแต่ในเดือนนี้ใครที่มีการคบหากันอยู่ เกินสองคนขึ้นไปเดือนนี้จะมีในเรื่องของการตัดสินใจ จะมีในเรื่องของการวางแผนใหม่ว่าคนนี้มันสูสีว่าอาจารย์แต่ตัดสินใจไม่ได้ นะผมตัดสินใจไม่ได้เลยเพราะอันนี้ก็นมใหญ่อันนี้หนูก็สเปคผมอาจารย์อันนี้ก็บั้นท้ายโอ้โหเฮียอาจารย์สุดยอดเลยหนูควรผมควรตัดสินใจไงมึงก็หาทั้งนมใหญ่สะโพกใหญ่ก็แค่นั้นจบ จะไปยากอะไรนะเพราะฉะนั้น ท่านที่กำลังเดินสู่เข้าเส้นทางงานวิวาห์อาจารย์ก็ขออวยพรให้เลยนะขอให้เจอคนรักที่คอยปกป้องเรา เจอคนรักที่ใจสปอร์ตเจอคนรักที่จิตใจดีมีเมตตานะแล้วชาวราศีนี้เป็นคนที่พูดตรงนะบางครั้งตรงเกินไป แต่ต้องจำไว้ว่า ทุกคนมีจุดอ่อนหมด เนี่ยทุกคนมีจุดอ่อนสำหรับชาวราศีเมษเนี่ย ทะเลาะกันให้เรื่องใหญ่โตมโหฬารแค่ไหนก็แล้วแต่ ให้บ่นไป ให้เขาโวยวายให้เขาด่าอะไรไปเดี๋ยวสักพักเหนื่อยเอง ไม่มีอะไรเยอะไม่ต้องไปเถียงถึงแม้ว่าเราจะถูกก็ไม่ต้องไปเถียง ไหนๆพูดเรื่องนี้แล้วอาจารย์พูดถึงเรื่องของการอยู่ กันแบบครอบครัวดีกว่า นะเพราะฉะนั้นการอยู่เป็นครอบครัวเนี่ยเมื่อมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาอยู่ในบ้านเรา สิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยนไปบรรยากาศจะเปลี่ยนไป จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแน่นอนเพราะฉะนั้นการปรับตัวหรือว่าการศึกษาซึ่งกันและกันอันนี้มีความสำคัญ นะหรือว่าท่านใดกำลังอยากจะเนี่ยมันเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถด้วยนะไพ่เดอะซันเนี่ยมันเป็นโชคลาภด้วยแล้วเกี่ยวโยงกับบ้านเพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะขึ้นบ้านใหม่ กำลังจะตีเสาเรือนใหม่ อาจารย์แนะนำว่าถ้า กำลังจะไปซื้อบ้านหลังใหม่เนี่ย ให้พาภรรยา เข้าไปเดินในบ้านหรือว่าเดินดูในบรรยากาศรอบๆบ้านให้ได้ จำไว้ว่าผู้หญิงจะมีญาณสัมผัสที่ค่อนข้างละเอียดกว่าผู้ชายมาก ให้ผู้หญิงเป็นคนเช็ค ทางฮวงจุ้ยถึงบอกว่า ถ้าเป็นเรื่องของครอบครัว ให้ผู้หญิงเป็นใหญ่ สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ก็เป็นควายอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันคิดว่าตัวเองหาเงินได้คิดว่าตัวเองแหมไอ้เหี้ยมีพละกำลังเหลือกินเหลือใช้ ทางกายภาพแข็งแรงกว่าก็กลายเป็นว่า ทุกคนต้องยอมเรา นะพออาจารย์ผ่านจุดจุดหนึ่งมา มาตกผลึกว่าการที่ไม่เถียงเมียเนี่ยแม่งเป็นพรอันประเสริฐ ให้เมียบ่นให้เมียแล้วก็ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วบ้านไม่ถูอีกเหรอ จานแม่งล้างก็ไม่เกลี้ยงโอ้โหเฮียเมียกำลังให้พรอัดพรแน่นเลยว่าเมียให้พร โอ้โหสาธุเฮ้ยเมียให้พรอีกแล้วว่าสบายใจ บ้านพอมันเกิดความรักความ happy ไม่มีเสียงทะเลาะวิวาทกันเงินทองก็ชอบนะแล้วอาจารย์จะสอนอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของห้องนอน สำหรับห้องนอนเนี่ยจำไว้ว่ามันมีพลังงานบางอย่างนะ มันมีพลังงานดีเพื่อจะดึงดูดโชคลาภห้องนอนการนอนไม่ควรหันปลายเท้าออกมาตรงประตู เพราะตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งของคนตายสำหรับคนจีนอย่างคนญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าทิศเหนือเป็นทิศที่ไม่เป็นมงคลเป็นทิศคนตาย แล้วเราก็ได้อิทธิพลความเชื่อแบบจีนเข้ามาเต็มๆเลย นะแล้วก็ด้านหลังของ ที่นอนของเราเนี่ย ฝาผนังควรจะปิดทึบคนจีนเชื่อว่าด้านหลังเนี่ยเหมือนภูเขาเอาไว้คอยปกป้องเรา อันดับแรกเลยข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของความสะอาด ถ้าบ้านเราสะอาดก็หมายความว่าบริเวณนั้นจะเกิดโชคลาภมีพลังงานดีไหลเวียนอากาศก็ควรจะถ่ายเทได้สะดวกด้วย ขอให้เป็นห้องใดห้องหนึ่งเฮ้ให้แม่งสวยที่สุดสสะอาดที่สุด บ้านช่องไม่จำเป็นต้องเรียบกริบทุกห้อง บ้านไหนมีเด็กปล่อยไปเหอะนั่นคือธรรมชาตินั่นคือชีวิตนั่นคือหยินนะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าในเรื่องของพลังชี่หรืออะไรก็แล้วแต่ เอาห้องนอนมาก่อนอันดับหนึ่ง แล้วเรื่องของกระจก กระจกเนี่ยควรจะวางไว้ตรงตำแหน่งที่ไม่ใช่ตื่นมาแล้วเห็นหน้าเลยไอ้ผีหลอกผีหลอกคิ้วหายนี่ว่าเนี่ยเพราะฉะนั้น สามสี่ ข้อนี้ถือว่าสำคัญมากในทางฮวงจุ้ยอ้าว หลังจากนี้ อาจารย์จะขายของแล้วท่านใดไม่มี กิจไม่มีธุระปะปังก็ไปดูรายการอื่นได้นะใครที่ละใครที่อ่ะหมดละหมดภาระกูแล้วกูไม่ดูแล้ว หลังจากนี้จะเป็นการขายของของอาจารย์จำไว้ว่าการขายเท่ากับรายได้ อย่าไปรังเกียจการขาย ทุกคนบนโลกใบนี้ขายหมดอีลอนมงอีลอนมัสแม่งขายหมดขายรถขายเรือดำน้ำมันขายหมด สตีฟจ็อบส์นี่เออตายไปแล้วนะจะเป็นบิลกงบิลเกตขายหมด อย่ารังเกียจการขายเพราะฉะนั้นอาจารย์ขายกระเป๋าเลย ท่านใดอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงิน เริ่มจากการลองเปลี่ยนกระเป๋าไม่รู้ว่าจะไปยังไงดีอาจารย์โชคลาภก็ไม่เข้าเลยเงินทองติดขัดไปหมดเลยหนูทำธุรกิจเนี่ยลองเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ดูรุ่นนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน ฟังไม่ผิด เก้าหมื่นเก้าพัน ส่วนรุ่นนี้เป็นรุ่นคลาสสิกที่สุดเป็นรุ่นแรกที่อาจารย์ผลิตขึ้นมารุ่นนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ส่วนที่เห็นอยู่ในตู้นี้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เป็นรุ่นพรีเมียมรุ่น luxury ทำไมมันถึงเกือบแสนวะอาจารย์มันคือหนังม้าแล้วหนังม้าเนี่ยเป็นหนังม้าที่มีสายสนิทติดชิดกับจักรพรรดิญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นสายพันธุ์ต่างๆที่นำไปออกรบในสมัยโบราณกาลเนี่ยจะไปตามหาดีเอ็นเอที่มันใกล้เคียงกับสายพันธุ์ม้าของจักรพรรดิแล้วก็ได้มาเป็นกระเป๋าสตางค์สุพิชยาอาจารย์มีไม่กี่ใบหรอกไม่กี่พันใบหรอกบนโลกใบนี้เพราะว่าไม่ได้ทำเป็นอุตสาหกรรมทุกใบผ่านพิธีมหาเทวาพุทธาภิเษกปลุกเสกทุกใบแล้วก็อาจารย์บอกอีกสักอย่างหนึ่งสำหรับข้อมูลสำคัญนะข้อมูลเบื้องต้นก็คือในเรื่องของความรู้ของเราชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวคุณคาเมดะจุนอิชิโร่เนี่ยเป็นคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะเขาเฝ้าสังเกตว่าทำไมนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทำไมเขาถึงมี character เหมือนกันหมดทุกคนคือใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้แต่มันไม่ได้หมายความว่าใครใช้ก็ได้ผลสำหรับกระเป๋าทุกใบบนโลกมันมีกฎอยู่สองกฎใหญ่ๆกฎแรกคือกฎคูณสองร้อยหมายความว่าให้เอาราคากระเป๋าคูณสองร้อยนั่นคือรายได้ต่อปีที่เราจะได้กฎข้อที่สองคือขอให้เป็นกระเป๋าสตางค์รูปทรงแบบนี้รูปทรงยาวเรียบๆเมื่อเรามีกระเป๋าสตางค์เอาไว้คอยต้อนรับเงินต้อนรับทองให้กับเราความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเงินจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นเมื่อกระเป๋าเราแพงการเงินที่เข้ามาก็น่าจะสมน้ำสมเนื้อกันไม่ใช่หรือนะนี่คือที่อยู่อาศัยของเงินนี่คือโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเราถึงแม้ว่าเราจะใช้จ่ายไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ช่างมันไม่เป็นไรสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเงินเนี่ยมันจะไปชวนเพื่อนชวนฝูงชวนเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเราแล้วอาจารย์รับประกันสองร้อยปีเนี่ยนี่กระเป๋าอ้าได้แบบนี้แล้วซิปนี่ก็รูดได้แบบนี้ถึงกล้ารับประกันถึงสองร้อยปีนายช่างประสบการณ์มากกว่ายี่สิบปีนะเป็นวิศวกรเอาเป็นว่าในเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยก่อนที่จะตัดสินใจซื้ออะไรลงไปควรจะมีความรู้ไม่ใช่ว่ากระเป๋าอะไรก็ได้แล้วมันจะได้ผลมันก็ได้แต่ก็ลองเอาคูณสองร้อยดูแล้วกันนะไม่ยากอาจารย์แล้วถ้าวันนี้หนูไม่ซื้อของอาจารย์เทพได้ไหมอาจารย์จะว่าอะไรไหมไม่ว่าว่าเรื่องอะไรอ่ะเออไปซื้อไปซื้อกับหมอช้างก็ได้หมอช้างอาจารย์ก็เห็นมีกระเป๋านะหมอลักษณ์มีป่ะไม่รู้แต่แกชอบทำอย่างนี้อ่าอาจารย์ลักษณ์เนี่ยถือว่าอาจารย์ลักษณ์เนี่ยอาจารย์ถือว่าก็เป็น อาจารย์ขออาจารย์นะ อาจารย์ก็เคารพเลยอะถึงจะเป็นรุ่นพี่ก็ผ่านมาก่อนถือว่าเขาเป็นระดับบูรพาจารย์แล้วอาจารย์ขุนทองมีไม่กี่คนหรอกที่อาจารย์เคารพนับถือ นะเพราะฉะนั้นจะไปซื้อกับหมอลักษณ์ก็ได้จะไปซื้อกับหมอช้างก็ได้ จะไปซื้อกับหมอปลายพายกระซิบนี่ก็ได้หรือจะไปซื้อแอร์เมส พลาด้า อะไรพวกเนี้ยได้หมดใช้ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอาจารย์เทพถ้าดีขนาดนี้มึงไม่เก็บไว้ใช้เองหมดเลยวะทั้งหมดนี่มีไว้ขาย ที่เห็นทั้งหมดนี่มีไว้ขายไม่ได้ไว้โชว์ ถ้าไม่ขายก็ไม่มีแดกทีละขาอ้าวเดี๋ยวอาจารย์จะไปกันต่อเลยเชียวสำหรับเรื่องของ การบุญ นะไอ้ไข่ก่อนไอ้ไข่ช่วงนี้คือช่วงไอ้ไข่ให้โชค ไอ้ไข่มึงให้โชคให้ลาภเขานะ ก็มีลูกศิษย์หลายๆท่านนะใช้คำว่าหลายท่านเลย ไลน์มาหาอาจารย์อาจารย์ หนูถูกหวยเล็กๆน้อยๆนะหนูก็ทำบุญไปแล้วกับโครงการเนี้ย ถือว่าเราก็ช่วยช่วยกันไอ้ไข่ให้โชคและเราก็ ให้โชคต่อๆกันไป โอ้ยยากเหลือเกิน นะ ว่ากัน สองหนึ่งสองเอ้ยเดี๋ยว สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสองจากไอ้เจ้าไข่เอาเป็นว่าเรื่องของการทำบุญนะก็แล้วแต่ว่าใครอยากทำแบบใด สำหรับอาจารย์ ทำอะไรก็แล้วแต่ที่ส่งผลกระทบในเชิงบวกให้กับผู้คนได้ ถือว่าเป็นการทำบุญ หมดแหละนะ อาจารย์เนี่ยบางครั้งไปสู่ลงไปสู่เหล่ากับเพื่อนสนิทเนี่ยเพื่อนซีเนี่ย ของอิสลามเขาก็มีบริจาคอะไรเงี้ยก็ทำบุญก็เหมือนการใส่กล่องเหมือนบ้านเราเนี่ยแหละนะเพราะนั้นก็อาจารย์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะทำความดีให้กับประเทศไทยของเรานะใครจะ อะไรก็แล้วแต่เรื่องของเขาเรามีหน้าที่ทำอะไรก็คือทำความดีเมื่อเรามีโอกาส รถวีลแชร์เพื่อพี่น้องผู้พิการตามเบอร์บัญชีนี้เลย จะทำเท่าไหร่ก็ตามสบาย อาจารย์จะนำเงินไปซื้อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋าทุกใบกระเป๋าทุกใบของอาจารย์ ท่านที่ได้ซื้อไปแล้วเนี่ย จะได้มีส่วนร่วมในการทำบุญ สิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์จะนำเงินไปทำบุญ สิบเปอร์เซ็นต์ โครงการนี้ นะแล้วก็กำลังคิดว่าหลังจากนี้จะซื้อรถวีลแชร์ด้วย แล้วก็จะซื้อแพมเพิร์ส ด้วยถือว่า ค่อนข้างสำคัญนะเรื่องแพมเพิร์สอ้าว อาจารย์ก็ขอ อธิษฐานขออนุโมทนาบุญที่อาจารย์ได้ไปทำตามวัดตามวาหรือว่าบุญต่างๆขอให้ไปถึงลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์เทพทั่วโลกขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกพระพุทธยาพระพุทธชินราชพระสยามเทวาธิราชพระแก้วมรกตพระพุทธโสธรศักดิ์สิทธิ์ได้ปกปักรักษาชาวราศีเมษให้พ้นเคราะห์ พ้นโศกนะ ให้ชีวิตมีแต่ความร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองทีละขา